สิ่งที่ผู้บริหารต้องรู้ในการประเมินผลงานผ่าน เค พี ไอ มันคืออะไร สำคัญต่อการบริหารยังไง สวัสดีครับ ผมเก่ง Yoo Academy สถาบันบริหารศาสตร์ที่จะสอนเรื่องง่ายๆ ให้แม่งโคตรยาก เพราะทุกความสำเร็จมันไม่ง่ายครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการประเมินผลงานผ่านคำว่า เค พี ไอ มันมีความสำคัญต่อการบริหารยังไง เดี๋ยวเราลองมาทำความเข้าใจกันดูครับ ก่อนอื่นนะครับเราแบ่งคนในองค์กรออกเป็น สาม ระดับใหญ่ๆ ผู้บริหารระดับสูง ผู้บริหารระดับกลาง และพนักงานปฏิบัติการ เราแบ่งหน้าที่กันเพื่อทำให้องค์กรเนี่ยนะครับขับเคลื่อนไปข้างหน้า ผู้บริหารระดับสูงทำหน้าที่อะไรฮะ มองไกลและมองไปเห็นความสำเร็จในอนาคตครับ ส่วนผู้บริหารระดับกลางทำอะไรฮะ ผู้บริหารระดับกลางจะมีหน้าที่แปลนโยบายในสิ่งที่ผู้บริหารระดับสูงต้องการลงมาสู่ภาคการปฏิบัติ ส่วนสุดท้ายคือพนักงานปฏิบัติการ เขาจะทำหน้าที่ในการสร้างผลงาน เพราะฉะนั้นถ้าเรามองเรื่องของผลงานในองค์กรนะครับ ผลงานทุกชิ้นอยู่ในมือของพนักงานปฏิบัติการนะครับ คำว่า quality จึงเกิดขึ้นที่ส่วนล่างสุด quality หรือคุณภาพมิได้เกิดขึ้นจากผู้บริหารนะครับ อันนี้เราต้องเข้าใจใหม่นะครับ คนที่ build in quality คือคนที่อยู่ระดับล่างหรือพนักงานปฏิบัติการหรือ operation เพราะอะไรฮะ งานในมือทุกชิ้นผ่านเขาหมด อย่างเช่นผมเป็นพนักงานผลิตงานทุกชิ้นในการผลิตผ่านมือผมครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมทำของเสียของเสียมันอยู่บนปลายนิ้วมือผม ถ้าผมอยากจะทำให้ของมันเสียมันง่ายมากนะครับ เพราะของดีหรือไม่ดีอยู่บนมือของผมที่เป็นพนักงานผลิต ผู้ที่ build in quality คือพนักงานปฏิบัติการ อีกตัวอย่างนึงครับ ผมอยู่แผนกซ่อมบำรุง ถ้าเครื่องจักรเสีย ผมเป็นพนักงานซ่อม ผมก็จะต้องออกไปซ่อม เพราะฉะนั้นเครื่องจักรจะดีได้ก็ต้องผ่านการซ่อมบำรุงของผม แต่ถ้าผมเป็นผู้จัดการ เป็น Director หรือเป็น ซี อี โอ ผมไม่ได้มาซ่อมเองนะ ผมไม่ได้มาผลิตเองนะ เพราะฉะนั้นเราทำความเข้าใจใหม่นะครับว่าคนที่สร้างผลงานทุกชิ้นอยู่ในระดับ Operation ทั้งหมด นั้นเวลา Operation ดูผลงานหรือผลลัพธ์ของการทำงานจะดูเป็นชิ้นครับ เพราะฉะนั้นลักษณะของข้อมูลที่เราจะเก็บจากคนทำงาน มันคือ Data ที่เป็น Data ย่อยๆ มันคือผลของงานที่เป็นชิ้นๆ หรือต้องเอา Data แต่ละตัว มาสร้างความหมายให้มันผ่านคำว่า indicator ครับ เช่น ผมผลิตงานของมันเสีย indicator คือของเสีย แต่ผมจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็นตัวเลขให้ได้ แต่การที่เราจะวัดความสำเร็จ เราจะต้องสร้าง performance ให้กับคนทำงานครับ performance หมายความอะไรฮะ หมายความว่าถ้าเราจะวัดผลงานของพนักงาน เราจะวัดผลกับเรื่องที่พนักงานคนนั้นทำแล้วจะทำให้งานของเขาประสบความสำเร็จ ถ้าผมเป็นพนักงานผลิตงานจะสำเร็จได้จะดูจากอะไร อย่างเช่นการผลิต performance ของผมมันคือเปอร์เซ็นต์ของงานที่ผมผลิตแล้วอาจจะโดน reject ถ้างานจะสำเร็จ reject จะต้องน้อย โอเคไหมฮะ นี่คือ performance เพราะฉะนั้นแต่ละหน่วยงานมี indicator หรือการเปลี่ยนผลงานให้เป็นตัวเลขที่แตกต่างกัน แล้วมีตัววัด performance หรือความสำเร็จของงานที่แตกต่างกันด้วยเช่นกัน นั้นมิติในการสร้าง indicator ในการสร้างผลงานจึงมีความแตกต่างกัน สุดท้ายคำว่า key key คืออะไร key คือการวัดผลงานของหน่วยงานต่างๆในองค์กรจะมีตัววัดที่แตกต่างกันตามความสำเร็จของแต่ละหน่วยงานที่แตกต่างกันไป แต่คำว่า key ก็หมายความว่าเราจะไม่ได้วัดทุกอย่างในโลกนี้ เราจะวัดเฉพาะตัวหลักๆที่ทำให้แผนกของเราหน่วยงานของเราประสบความสำเร็จร่วมกัน เพราะฉะนั้นในการสร้าง เค พี ไอ หรือ Key Performance Indicator ผมขออธิบายง่ายๆอย่างนี้นะครับ Indicator คืออะไร Indicator คือการเปลี่ยนสิ่งที่เราสนใจให้เป็นตัวเลขให้ได้ นั่นคือ Indicator แล้วเอาตัวเลขเหล่านั้นหรือ Indicator เหล่านั้นมาวัดความสำเร็จของงานของเรา เราเรียกว่า Performance ครับ แต่ความสำเร็จของงานเรา มันไม่ได้ทุกอย่างที่เราทำ มันคือตัวหลักๆที่จะทำให้หน่วยงานองค์กรของเรา มันสำเร็จในหน้าที่ที่เรารับผิดชอบ เนี่ยครับคือ Key Performance Indicator ที่จำเป็นต่อการสร้างความสำเร็จในองค์กร ถ้าทุกๆหน่วยงานมี เค พี ไอ ของตัวเอง แล้วมีการวัดผลที่ดี สุดท้ายครับ องค์กรในภาพใหญ่ก็จะสำเร็จจากความสำเร็จย่อยๆของแต่ละหน่วยงาน แล้วนะครับ ค่าเหล่านี้จะถูกส่งไปยังผู้บริหารระดับสูงเพื่อทำให้เกิดความสำเร็จในองค์กรในระยะยาวตามหน้าที่ของเขาอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับ และนี่ครับคือ Yoo Academy สถาบันบริหารศาสตร์ที่จะสอนเรื่องง่ายๆ ให้แม่งโคตรยาก เพราะทุกความสำเร็จมันไม่ง่ายครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ ขอบคุณครับ